ดราม่าหนักอาร์ทสุดกั้น บอสบิ๊กและเพื่อนๆทีมแดนเซอร์ปลอบใจ ชาวเน็ตตั้งคำถาม แบบนี้ไม่นึกถึงความรู้สึกเพื่อน หลังจากช่วงนี้นะคะกลายเป็นกระแสเด้อพี่น้องเด้อทางอาร์ตนะคะ แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องก็ได้ออกมาเว้าออกมาโพสต์ออกมาฮ้องไห้หนักเลยค่ะพี่น้อง สุดกั้นคักแน่หลายๆเพจก็ได้เอามาลง ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเพจด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะสำหรับคลิปเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดค่ะหลังจากที่อาร์ตออกมาเว้านะคะพี่น้อง เป็นจังใดนั้นมีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้เบิ่งกันนะคะบัดด้านทางก้องวายุก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะพี่น้อง ก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะคะออกมาโพสต์ล่าสุดบอกว่า ฟังไปฟังมาสงสารน้องจัง จะรักใครชอบใครไม่ว่าครับ แต่คอมเมนต์อย่างมีสตินะครับ เกิดอีหยังขึ้นก้องวายุถึงได้ออกมานะคะ โพสต์แบบนี้เกิดประเด็นดราม่าหยังก่อนอื่นไปฟังคลิป บางช่วงบางตอนของน้องอาร์ตก่อนเด้อพี่น้องจะมาฟังคอมเมนต์กันค่ะ
และปัญหาที่เกิดขึ้นอาก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันว่า ทำไม แอดมินคนเดียวกัน ดูแลคนสองคน ถึงมีปัญหาไม่เหมือนกัน ครับ ทำไม การดูแลของแอดมินคนเดียวกันแต่ทำไมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันอาอยากให้ทุกคนย้อนกลับไป คิดแบบว่าคิดแบบ เป็นสกิดเล็กๆนะครับผม ใช่ครับคือตอนนี้ทางอาร์ตก็ไม่ได้มีการใช้แอดมินคนเดียวกันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอันนี้อาร์ตอยากชี้แจงให้ทุกคนได้รู้มาก่อนว่าตอนนี้บ้านอาร์ตเป็นบ้านที่ไม่มีแอดมินครับผมคอมเมนต์เยอะ
ตรงไหนล่ะ
มาก
ในแชทเหรอ
ในกลุ่มเหรอในบ้านเหรอ
ๆหลายๆเพจแล้วก็หลายคอมเมนต์นะครับผม อันนี้อาร์ตเยอะมากๆอาร์ตรู้สึกว่าทุกคนมองประเด็นอาร์ตผิดไป
ประเด็นนี้
อาร์ต
อันไหนนี่
ของเรื่องของบ้านฮักครับตอนนี้บ้านฮักอาร์ตได้รับผลกระทบ
อ๋อ
มัมในบ้านฮักเขาไม่สบายใจซึ่งตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอาร์ตก็ ไม่ได้มีการใช้แอดมินคนเดิมแล้วแต่เรื่องมันไม่จบสักทีแล้วก็คอมเมนต์อาร์ตอะมัน
มันมีเป็นตัวเป็นตนเลยเหรอเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเหรอ
คือจริงๆอ่ะ
มันเพราะว่าเห็นไม่เห็นดราม่าอะไรเลย
มาถึงตรงนี้แล้วเนาะคือแบบน้องอ่ะก็ทั้งคู่แหละก็จะปรึกษาตลอดว่าแบบจะยังไงตาเองอ่ะก็มองเห็นว่าคือเขาลบการตัดสินใจเขาประกาศตัดสินใจให้กับน้องไหมคนหนึ่งตัดสินใจที่จะบ่ใส่อีกคนหนึ่งคือตัดสินใจต้องการที่จะใส่
ให้โอกาส
คนหนึ่งคือคนที่ถูกคนหนึ่งคือคนที่ได้รับผลกระทบไปเต็มๆกับอีกคนหนึ่งคือไม่โดนผลกระทบเลยเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าเสือต้องการให้ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันไปเลยไหม
สื่อหมายถึงว่าคนที่คอมเมนต์เรา
สื่อแบบไหน สื่อไหน
หมายถึงว่าFC แต่ละท่านอยากให้อาร์ตทำเหมือนกับชอปเปอร์หรืออยากให้ชอปเปอร์ทำเหมือนกับอาร์ตหรือเปล่าแต่ว่าเราเองเราแค่คิดว่า เออโอเคไม่ว่าน้องจะตัดสินใจในแบบไหนเชื่อว่าแต่ละคนก็คือประสบการณ์กับแอดมินคนนั้นอ่ะก็คงไม่เหมือนกัน
เพราะคนเราบริบทไหม
พี่พวกทิชชู่ห้องน้องเหรอ
ใช่มันคนละบริบทกัน
ก็อย่าเอาสองคนมาเปรียบเทียบกันมันคนละ
พี่พวกทิชชู่ห้องน้ำ
ใช่
คนมันคนละบริบท
ในห้องน้ำไหม
ใช่ใช่
ทิชชู่ในห้องน้ำ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราก็ยังเห็นว่าการทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราไม่ได้เห็นดีด้วยเลยคือถ้าที่มีกรณีมีปัญหากันอ่ะคือจะฟ้องไปเลยไปฟ้องพี่อนันต์ไปเลยตาบานนะเอาให้มันเหลวตาแย่เด็ดมากอ่านกับอ่านดิสงสารมัน
ใช่
แต่ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่
เอาไปดูดิ อย่าหายอย่าหายอ่ะเว้ย
เขาอยากก่อนรายการ
เฮ้ย กูว่าฉันไม่ได้ตั้งใจมาฉันไม่รู้แต่จะร้องไห้ก่อนไง
ก็
เออเดี๋ยว
ทุกคนครับเราก็ยังทำงานกันอย่างเป็นทีมที่
ไอ้อะคืออย่าง
โอเคมากๆอยู่นะครับผม
ตัวอาร์ตกับตัวพี่ชอปเปอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ศิลปินทำงานได้ด้วยความตั้งใจแล้วก็ อันนี้โดยตลอดแต่
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มัน บ่แล้วจักเทื่อ
ล่าสุด
อยากให้
แล้วตอนนี้ใครเข้ามาดูอาร์ คนให้กำลังใจหรือคนว่า
ทั้งสองครับ
ก็มีทั้งสองฝ่าย
เยอะอยู่หรอ
ทั้งสอง
เมื่อกี้
โอเค
ถ้าว่าเขาแบบอยากบอกอยากรู้เขาว่าแบบไหนอ่ะ
เขาก็แบบว่า
เห็นแค่โตยังประมาณเห็นเรา
เห็นทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวจังเลยไม่เห็นใจเพื่อนร่วมงานไม่เห็นใจพี่ชอปเปอร์เลยซึ่งอาร์ตอะทำไมอาร์ตจะไม่เห็นใจเพื่อนร่วมงานทำงานด้วยกันทุกคนก็รู้ว่าอาร์ตกับพี่ชอปเปอร์สนิทกันมากแค่ไหน
ชอปเปอร์
ขอว่าพร้อมกันเนาะ
ใช่ครับแต่แบบ คอมเมนต์มันก็ บางอันก็แรงเกินไป
มันอาจจะทำให้อาร์ตรู้สึกบั่นทอนแหละคนอ่านมันก็อ่านแล้วมันก็คงจะรู้สึกไม่ดีเข้าใจอาร์ตอยู่เราปลอบกันเราคุยกันอยู่ในทุกๆวันนะครับทุกคน
คือตอนนี้คนที่เมนอาจจะไม่ได้รู้เรื่อง 100% เรานำเสนอมุมที่เราสามารถนำเสนอได้
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิดเขาเบาเมิร์ดจนหลอนขึ้นได้ประกอบนี่มันอาจจะรับอย่างกันบ่ได้กันเลย
ถูก
ใช่ครับ
ก็ได้ ฉะนั้นสติ ทุกคนต่างฝ่ายต่างมีสติไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ชื่นชมอย่างมีสติ
อืม
ตำหนิอย่างมีสติ นะคะอย่าเพิ่งสุดโต่งเบิ่งไปก่อนตอนนี้มันถ้าได้สรุปเดี๋ยวคนนี้เขาสิมาสรุปเองแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่สรุปตราบใดที่ยังไม่ออกจากปากเขาอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอย่าเพิ่งสรุปกันไปเอง
อืม อืม
ทั้งสองฝ่ายทั้งดีทั้งชอบทั้งไม่ชอบและอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็อยากให้เห็นใจทางชอปเปอร์แล้วก็อยากให้เห็นใจ
ถูกต้องบอ
ครับ
ทางอาร์ตด้วยนะคะเพราะว่าเราเองก็อยากให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะเพราะอย่างที่น้องมาตั้งแต่แรกนั่นแหละครับทุกคนก็เอ็นดูแล้วก็รักน้องตรงที่แบบได้ทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งณวันนี้เราอยากจะบอกว่าเรายังทำอย่างนั้นอยู่นะครับถ้าในส่วนตรงไหนใครที่มีปัญหากันกับแอดมินของอาร์ตเรายินดีต่อการที่จะบอกว่าไม่ชอบเพราะเขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดำคือดำครับขาวคือขาวเราไม่ได้บอกว่าเราจะเห็นผิดเป็นถูกแต่ณวันนี้เราแค่ให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจของอาร์ตในสิ่งที่น้องทำนะครับผมมัน
แต่ทีนี้กลัวว่าถ้าจะมาอย่างเงี้ยเด็กมันจะทะเลาะกันเด็กมันสิอยู่น้ำกันยากเด็กที่เขาทำงานน้ำกันสู้มือนี่เขาสิอยู่น้ำกันยากแต่คนเม่นนี่มันบ่ได้เห็นหน้ากันมันบ่ได้หูจักกันมันบ่
เออ ใช่
หมายถึงเรื่องตั้งแต่เรื่องนานๆเนี่ยหรอ
อืม
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องได้ฟังคลิปบางช่วงบางตอนแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะ FC หลายคนค่ะพี่น้องก็ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า แอดมินคนเดียวกันดูแลไม่เหมือนกัน ให้ FC คิด อยากบอกหนูนะลูก คำถามนี้ไม่น่าจะพูดออกมา นั่นมันทำให้คิดได้ว่าอีกคนไม่ดี เลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทบทวนคำพูดก่อนนะครับ หลายคำอยู่นะที่มันกระทบเพื่อนที่หนูไลฟ์น่ะ แค่แนะนำนะ ถึงได้บอกว่าให้หนูย้อนกลับไปดูไลฟ์ตัวเองด้วย กำลังใจครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตั้งคำถามแบบนี้ไม่นึกถึงความรู้สึกเพื่อนที่โดนเลยฮะ ดีนะที่ฉันไม่เคยติดตามคนนี้ ก็รู้ทั้งรู้ว่ามีปัญหายังให้โอกาสเขา ยังไม่จัดการเนี่ยแหละเขาว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ตัดไปเลยค่ะ จะให้บอสมาปวดหัวกับทุกเรื่องด้วยไม่ได้นะคะ ปัญหาอะไรใหญ่ๆก็ควรปรึกษาบอส ว่าซั่นค่ะพี่น้อง อย่างแรกคือตัวอาร์ตเองที่พูดไปเคลียร์ ที่พูดเหมือนปกป้องแอดมินคนนั้น เหมือนกับชอปเปอร์เป็นคนผิด เราฟังตอนนั้นยังรู้สึกแปลกๆ แต่เข้าใจและว่าแต่ละคนเจอไม่เหมือนกัน บอกเลยว่าออกห่างคนแบบนี้ดีกว่า เป็นห่วงและหวังดีไม่อยากให้เจอแบบชอปเปอร์ นี่แหละค่ะพี่น้อง หลายๆคนนะคะ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าก่อนนะคะเนาะ ให้น้องก็คือบ่อยากให้เว้าถึง เดี๋ยวมันสิพาดพิงถึงหมู่ เดี๋ยวรู้สึกบ่ดี ยังไงก็ขอให้ผ่านนะคะ ปัญหานี้ไปได้ด้วยดี ว่าซั่น อยากให้เปลี่ยนแอดมินใหม่เลยเด้อเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอาร์ตนะคะเนาะ ก็มีข่าวคราวข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมานำกันจนจบคลิปนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอุ้มยอดรักด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่ละกัน พี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับหยังนะคะเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ